นะครับนักข่าวเนี่ยอยากให้ผมพูดเรื่องทนายตั้มผมอยู่ต่างประเทศก็พูด นะครับหนึ่งเลยอันดับแรกเนี่ยผมไม่อุ้มทนายตั้มทนายตั้มทำผิดก็ติดคุกไปโดนลบชื่ออะไรไป นะครับ นะผมไม่สนใจนะ สมมุติว่าตั้มทำผิดตั้มก็ติดคุกลบชื่อไป สองปัจจุบันนี้เขายังไม่ได้ผิด ศาลยังไม่ตัดสินอะไรต่างๆนะครับแต่สังคมตัดสินไปแล้วเขาเลวเขาชั่วทนายสีเทาทนายโจรอะไรก็ว่ากันไปมันก็เรื่องของสังคม ถามว่าตอนนี้เขาไม่มีที่ยืนก็ใช่เขาไม่มีที่ยืนเขาไปยืนอยู่นครพนม เท่าที่ทราบไปเป็นจำเลยคดีหมิ่นประมาทอยู่ที่ นครพนมนะครับ นะครับเขาก็วันนี้ไม่ได้ยืนอยู่กรุงเทพไปยืนอยู่นครพนมบางคนก็บอกว่าหนีออกนอกอะไรออกต่างประเทศแล้วไม่หนีหรอก เท่าที่ผมคุย เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็โดนคำพิพากษาจากสังคมคำพิพากษาในโซเชียลเรียบร้อยก็ยับไป เพราะคุณโตมาจากโซเชียลพอคุณมีเรื่องอะไรที่มันดูแล้วมันสังคมตั้งคำถามว่าคุณเทาๆคุณก็ต้องถูกด่า พอคุณถูกด่าเสร็จแล้วคุณไม่มาชี้แจงคุณเงียบไปเขาก็มองว่าเออจริงไว้ทนายตั้มคงทำผิดจริง นะก็เลยหายหน้า หลบหน้าไปก็ว่ากันไปก็อันนี้ก็เป็นเวรกรรม นะครับนะก็เป็นเวรกรรมของทนายตั้มก็ต้องรับเวรรับกรรมไป คำถามต่อมา มีเมื่อคืนนี้นักข่าวอมรินทร์ช่อง8มาที่สำนักงานผมลงจากเครื่องบินก็มานั่งรอสำนักงานเลยเขาถามว่าทนายตั้มเนี่ยสีเทาจริงไหม ผมบอกผมไม่ทราบไปถามเขาเราจะไม่รู้แล้วเขาสีขาวสีเทา มันจะดูจากพยานหลักฐานถ้ามีพยานหลักฐานว่าเขาเทาเขาชั่วเขาเลว ก็ติดคุกลบชื่อไปไม่มีใครก็มาเอาด้วยหรอก ทนายดังๆที่เขาอยู่ในกลุ่มเขาก็ไม่ได้หมายถึงว่าเขาต้องไปชั่ว สมมุติว่าเพื่อนเราสีเทาเพื่อนเราชั่วเราต้องชั่วไม่ใช่ นะคบเพื่อนเพื่อนเป็นโจรก็เพื่อนเป็นโจรก็เป็นสมมตินะนี่เรื่องสมมติไม่ได้เกี่ยวกับทนายตั้ม ไม่ใช่ว่าผมก็เป็นเพื่อนกับทนายตั้มพอทนายตั้มเป็นโจรสีเทาผมก็ต้องเป็นโจรสีเทาไปด้วยอย่างนั้นหรือ นะครับนะแล้วตอนนี้ก็ศาลก็ยังไม่ตัดสินก็เขาก็ว่ากันไปเขาไม่ออกมาชี้แจงคนก็เชื่อว่าเป็นเรื่องจริง นะปกติถ้าเกิด เป็นเรื่องไม่จริงทนายตั้มก็ต้องแฉต้องออกมาโต้มาอะไรไม่โต้แสดงว่าเรื่องจริงก็ว่ากันไปก็ต้องรับเวรรับกรรมไป ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับทนายเดชา สภาทนายก็ไม่ใช่แบบเดี๋ยวจะถอนใบอนุญาตมัน อย่าไปบ้าจี้ อย่าไปตามกระแสท่านนายกสภาทนายความบอกว่าเดี๋ยวจะเร่งรัด เกี่ยวกับการ คดีมัญญาทนายตั้มเนี่ย ศาลนี่ไม่ตัดสินแล้วท่านจะไปดำเนินคดีมัญญาทนายตั้มได้อย่างไรท่านเวลาท่านพูดท่านต้องเป็นกลางก็ผมบอกท่านไง นะทนายความเนี่ยถูกคดีฉ้อโกงยักยอกต่างๆเต็มไปหมด คดีร้องเรียนมัญญาเนี่ยเป็นร้อยเป็นพันนะท่านไม่เห็นบอกอ่ะทนายความในประเทศไทยโดนร้องเรียนมัญญาเป็นร้อยเป็นพันเรื่องเงินทั้งนั้นแหละ การที่จะไปลงโทษทนายตั้มได้เนี่ยท่านนายกสภาทนายความท่านก็พูดความจริงพูดให้หมด ต้องรอให้ศาลตัดสินคดีถึงที่สุดก่อนข้อเท็จจริงมันยุติก่อนเขาถึงจะไปดำเนินคดีมันยาก นะครับ เข้าใจนะ ที่ผ่านมาก็มีคนไปร้องเรียนมันยากทนายตั้มเนี่ยแต่คดีมันยังไม่ถึงที่สุด มันต้องรอให้ศาลตัดสิน จำคุกอะไรและไม่มีอุทธรณ์ฎีกาถึงสุดก่อนมันถึงจะเริ่มต้นกระบวนการคดีมันยากท่านนายกสภาทนายไปพูดเหมือนกับไปตามใจกระแสหรือเปล่า มันจะไปถอนใบญาติไปอะไรเขาแล้วมันไม่ใช่คดีมันต้องถึงที่สุดก่อน นะคดีพี่อ้อยกับ น้องตั้มเนี่ยมันยังไม่ถึงที่สุดมันต้องรอให้ศาลตัดสินท่านไม่พูดความจริงท่านก็ไปเล่นกระแสโอ้เขาบอกมาสภาทนายต้องออกตัวแล้วท่านนายกก็ออกตัวมาเล่นทนายตั้ม คดีมันยังไม่ถึงที่สุดยังไม่ไปถึงอัยการถึงศาลตำรวจยังไม่แจ้งข้อหาทนายตั้มเลย นะแต่ถามว่าสังคมมันก็ตัดสินไปแล้วตอนนี้ทนายตั้มก็ชิบหายไปแล้วอะ แต่สภาทนายเนี่ยมันยังไม่สามารถเริ่มกระบวนการ คดีไม่ถึงที่สุดจะไปทำอะไรล่ะ นะคนไปร้องทนายตั้มคดีไม่ถึงที่สุดจะทำยังไงมันต้องถึงที่สุดก่อน นะครับ นะแนวปฏิบัติเกี่ยวกับคดีมัญญาติเนี่ย นะทุกคดีเนี่ย คณะกรรมการมัญญาติต้องทำแบบเดียวกันไม่ใช่มาเลือกปฏิบัติว่าทนายตั้มนี่เป็นทนายหิวแสงสมมุตินะไม่ได้เหมือนกันอันนี้เล่าให้ฟัง เพราะฉะนั้น นะครับการให้ข่าวหรืออะไรต่างๆอย่าไปเกาะกระแสอย่าไปตามกระแสอันนี้ฝากไว้ เรื่องต่อไป ทนายตั้มเอาเงินเข้ามา71ล้านนะผมได้ถามนะเอาเข้ามาจริงแต่อ้างว่าเป็นการให้โดยเสน่หาส่วนพี่อ้อยก็บอกว่าอะไร ไปฉ้อโกงหลอกลวงเขาจะลงทุนเกี่ยวกับเรื่องลอตเตอรี่ออนไลน์สองฝ่ายเนี่ยคำให้การเนี่ยมันตรงกันข้ามกันมันก็ต้องดูจากพยานหลักฐานดูจากคลิปเสียงดูจากคลิปวิดีโอดูจากหลักฐานการโอนเงิน ดูจากแชทต่างๆนำมาประกอบกัน นะพี่อ้อยแกก็มีหลักฐานไปให้พี่สนธิดูทนายตั้มเขาก็บอกเขามีหลักฐานเขามีคลิป นะครับเขามีคลิปมีแชท มีหลักฐานโอนเงินมีพยานก็ไปสู้กัน ตอนนี้พนักงานสอบสวนเท่าที่ทราบกองปราบก็ยังไม่ได้ออกหมายเรียกหมายจับได้ข่าวมาเมื่อวานนี้ท่านผบ.ตร.บอกว่าเดี๋ยวจะเรียกอะไร เชิญทนายตั้มมาพบก็แสดงว่าอะไรพยานหลักฐานยังไม่พอหรือเปล่าใช้วิธีการเชิญ หรือว่า ต้องการรวบรวมพยานหลักฐานอะไรหรือเปล่านะปกติแล้วเวลาจะถ้าพยานหลักฐานแน่นทนายตั้มโกงปุ๊บก็ต้องออกหมายเรียกแต่ใช้วิธีการเชิญ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ติดตามข่าวนะ เนี่ยระหว่างพี่อ้อยกับทนายตั้มตอนนี้อะ พี่อ้อยแกก็พูดทุกวันพี่สนธิแกก็เป็น EP 1 EP 2 EP 3ทนายตั้มยังไม่พูดคนก็มองว่า ทนายตั้มนี่เป็นโจรไปแล้ว ส่วนใครผิดใครถูกมันก็รอแจ้งข้อกล่าวหามันสู้คนที่พยานหลักฐานอย่าลืมทนายษิทราเนี่ยเขาเป็นทนายความ เพราะนั้นเขาก็ต้องรู้ว่าจังหวะจากคนตอนไหนจะออกมาก็ว่ากันไปเพราะนั้นคดีนี้ สังคมพิพากษาแต่รอศาลยุติธรรมคดียังไม่ได้ไปไหนเลยอันนี้ก็เรียนเรื่องทนายตั้ม นะครับนะคนอยากถามมาก็ถามให้ครบ วันนี้เที่ยงครึ่งผมก็จะไปออกรายการดัง นะครับนะตอนประมาณเที่ยงครึ่งก็ไม่บอกรายการไหนแล้วกันเที่ยงครึ่งก็จะไปออกรายการดัง นะครับก็เรื่องนี้เรื่องดิไอคอนเรื่องทนายตั้มเนี่ยตอนเที่ยงครึ่งไปออกรายการดัง นะพี่น้องก็ไปเดาแล้วกันว่ารายการอะไรนะครับนะลงจากเครื่องมาก็ พิธีกรดังเขาโทรมาก็เดี๋ยวเที่ยงครึ่งไปออกรายการหน่อยนะพี่เดก็ไม่เป็นไรก็ไปพูดเรื่องดิไอคอนเรื่องทนายตั้ม นะครับนะมันเป็นเรื่องอยู่ในกระแสนะครับ อันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ นะครับนะต่อไปก็ถามว่าอ้าวกลุ่มทนายดัง8คนมีทนายเดชาอยู่ด้วยเนี่ยไปร่วมตบทรัพย์กับเขาหรือเปล่า นะครับนะผมก็กราบเรียนนะฮะ นะผมอยู่ในกลุ่มจริงและกลุ่มนี้แม่งตั้งมาตั้งหลายปีแล้วทนายดังๆทั้งนั้น นะครับถามว่าผมไม่ร่วมตบทรัพย์ไม่เกี่ยวเลย ใครไปตบทรัพย์อะไรต่างๆก็ว่าไปทนายตั้มถูกกล่าวหาก็ว่าไปแต่ฝากทนายบอสพอนะครับคุณบอกได้รับออเดอร์มาจากบอสพอว่าทนายตั้มเนี่ย ทำนองว่าทนายดังดีมทีมเนี่ยคนก็รู้ว่าทนายตั้มเนี่ย ว่ามีการไปเรียกเงิน5 ล้าน 7 ล้านถึงวันนี้คุณยังไม่ได้แจ้งความเลย ฝากทนายบอสพอถ้าคุณเชื่อว่าทนายตั้มเนี่ยไปเรียกเงินเรียกทองนะมีลักษณะตบทรัพย์คุณต้องไปแจ้งความ การที่คุณมาแถลงข่าวแล้วบอกว่าดีมทีมนะ1 ใน 7 1 ใน 8ดีมทีมเนี่ยนะครับในดีมทีมมีการไปเรียกเงินบอสพอคุณต้องแจ้งความเพราะมันกระทบกระเทือนมันเสียหายมาถึงผมด้วย ทุกคนที่เขาไม่รู้เรื่องแล้วถึงวันนี้คุณยังไม่ได้ไปแจ้งความทนายตั้มเลย นะใช้วิธีการให้สัมภาษณ์ แล้วก็บอกเนี่ยดีมทีมนี่ก็ไปเรียกเงิน นะครับนะก็ต้องไปแจ้งความครับ นะครับในฐานะทนายรุ่นพี่นะฝากทนายบอสพอไปแจ้งความดำเนินคดีกับทนายตั้ม หรือแจ้งความดำเนินคดีกับทนายดีมทีมอะไรตามที่คุณว่าคุณไปแจ้งความนะครับ นะไม่ใช่คุณยืนให้สัมภาษณ์พอออกจากคุกมาเยี่ยมลูกความเสร็จบอสพอวันนี้มีออเดอร์มาต้องแจ้งความจับทนายดีมทีมอ่ะคนก็รู้แล้วอ่ะมีทนายเดชาทนายเกิดผลทนายอะไรก็ว่าไปเขาก็เสียหายก็ต้องไปแจ้งความครับถ้าคุณมีหลักฐานนะแต่ถ้าไม่มีคุณก็ควรจะออกมาขอโทษประชาชน ขอโทษทนายดังๆว่าสิ่งที่คุณพูดไปเนี่ยเป็นเรื่องเพ้อเจ้อเข้าใจผิดอะไรก็ว่าไปเราต้องแฟร์ๆกัน มีคลิปมีอะไรมาเปิดเลยถ้ามีเสียงผมผมไม่ฟ้องหมิ่นประมาทนะครับเอามาเลยครับ เปิดเลยครับ นะครับนะเพราะฉะนั้นก็ฝาก น้องทนายคดี ดิไอคอนทนายบอสพอนะออกจากคุกมานะจะจับคนนั้นคนนี้จับเลยครับไปแจ้งความครับ กรณีทนายตั้มไปแจ้งเลยครับปรากฏไม่มีการแจ้งความตอนหลังออกมาปรากฏว่าอะไรบอกว่าอะไร พยานหลักฐานมันยังไม่ชัดอ้าวแล้วคุณยังไม่ได้ออกมาขอโทษพวกผมเลย เดี๋ยววันนี้ไปรายการดังช่วงเที่ยงครึ่งเนี่ยผมยังบอกว่าคุณต้องออกมาขอโทษผมนะ ขอโทษพวกผมดีมทีมมันเสียหายคนก็ด่าเขาไปด้วย เฮ้ยไอ้พวกนี้รวมตัวกันต้องการแสงไปยืนกัน 7-8 คนนะไอ้พวกที่ไม่ชอบทนายดังเพราะอะไรเพราะดังสู้เขาไม่ได้ก็ออกมาด่าบอกอะไรไอ้พวกนี้มันสร้างกระแสอย่างไรงี้ มันเสียหายอ่ะ ทั้งที่ 7-8 คนทนายดังเนี่ยไปกองปราบเนี่ย เพราะไปช่วยเหลือผู้เสียหายอย่างผมวันนั้นเนี่ยที่ไปกับทนายตั้มแล้วก็ดีมทีมเนี่ย ผมตอบได้ว่าผมไปทำอะไร หนึ่งผมเอาเอกสารสำคัญเกี่ยวคดีแชร์ลูกโซ่ตั้งแต่สำนวนตั้งแต่คำฟ้องคำให้การ คำพิพากษาศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาที่เป็นประโยชน์ไปให้ พันตำรวจโทปริญญาปาละรองผู้กำกับสอบสวนคดีดิไอคอน นะครับ เข้าใจไหม ผมเอาหลักฐานไปว่าเนี่ยการวางรูปคดีแชร์ลูกโซ่ต้องทำยังไงเพราะผมเป็นทนายจำเลยมาก่อนจำเลยติดคุกหมดคนละ100,000 ปีมีนะครับและลูกความผมมีคนเดียวที่หลุดคดีเพราะเขาไม่เกี่ยวจริงๆมีคนเดียวที่หลุดนอกนั้นคนละ100,000 ปี